ขอไว้10 งวดนะงวดที่แล้วได้นะได้ลอตเตอรี่อ่ะ15 ใบนะ
15 ใบ
15 ใบท้าวเวสสุวรรณจะประทานพรให้สำหรับคนที่ศรัทธาดวงถูกกับที่วัดดอนใหญ่คือแบบขอแล้วได้เลย
อืม ครับ ครับสืบที่นี่เยอะ
ถูก ใช่
และต่อเนื่องจริงๆ
ถูกที่นี่ใช่ต่อเนื่องจริงๆ
สวัสดีฮะพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อ กลายเป็นคนดวงเฮงเจ้าประจำที่วัดดอนใหญ่ไปซะแล้วล่ะครับ กับเจอ้อยที่มาทำบุญและถวายของแก้บนกับท่านท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่ ซึ่งครั้งนี้เจอ้อยได้รับโชคเป็นครั้งที่ 4 แบบติดต่อกันอีกแล้วล่ะฮะ ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง ๆ ต้องให้เจอ้อย มาบอกเคล็ดขอพรกันหน่อยแล้วล่ะครับ แบบนี้
ขอไว้10 งวดนะงวดที่แล้วได้นะ
ตกลงเป็นงวดที่แล้วนี่ติดต่อเป็นงวดที่เท่าไหร่
ที่ 4ได้ลอตเตอรี่อ่ะ15
ที่ 4 แล้วนะได้เยอะไหม
ใบนะ
15 ใบ
15 ใบ
วันนี้นำอะไรมาบ้าง
มีข้าวสารมานะคะมีน้ำมันพี่จะชอบทำบุญด้วยน้ำมันจะได้ไหลลื่นราบลื่นหมดทุกอย่างนะคะแล้วก็มีดอกกุหลาบมีน้ำแดงนะแล้วก็ปัจจัยมาให้หลวงพ่อ
อืม ครับ ครับ
ช่วยสร้างที่วัดอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆค่ะท้าวเวสสุวรรณจะประทานพรให้สำหรับคนที่ศรัทธาความรู้สึกอะผูกพันกับที่นี่คือมาครั้งแรกแล้วขอได้ขอได้
อาอา
ขอได้จริงๆคือเราต้องศรัทธาด้วยนะอันดับหนึ่งแล้วเราต้องสมมุติเราขอเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เราไม่มา
อืม อืม
ถึงเราไม่ได้เราก็ต้องมาทำบุญเพราะว่าเราเป็นคนทำบุญแต่เชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณอะทุกปางทุกองค์อะดีทุกพระองค์แต่ว่าเราจะไปศรัทธาวัดไหนอะไรที่ไหนก็เหมือนกันดวงถูกกับที่วัดดอนใหญ่คือแบบขอแล้วได้เลย
อืมอืมอืม อืม ครับ อืม ครับ ครับสืบที่นี่เยอะ
ถูก ใช่
และต่อเนื่องจริงๆอา
ถูกที่นี่ใช่ต่อเนื่องจริงๆอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำบุญด้วยความศรัทธาตัวอ้อยเองอ่ะใส่บาตรทำบุญทุกวันมาเป็นเวลา10 ปีแล้วค่ะถ้าวันไหนไม่ได้ใส่ก็คือจะหงุดหงิด
นี่ไงนี่ไง อืม อืม
คือใส่บาตรทำบุญทุกวันเนี่ยจะดีไม่ใช่ว่าเราทำบุญวันนี้ขอพรปุ๊บแล้วจะได้เลยไม่ใช่นะคะต้องสะสมบุญไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไม่เคยทำบุญแล้วขอรางวัลที่หนึ่งไม่น่าจะได้นะ
อืม อืมใช่ ครับ
<laughs> สะสมไปเรื่อยๆแล้วแต่ท่านจะให้ตามกำลังที่เราขอไม่มีคำว่างมงายนะคะพระพุทธศาสนาสอนว่าเนี่ยอย่างเนี้ยไม่งมงายเรามาทำบุญใส่บาตรเราไม่ใช่ว่ามาทุกวันทุกวันคืออาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งหรือเดือนหนึ่งเรามาครั้งหนึ่งมาทำบุญด้วยกำลังตามศรัทธาของเราไม่เกี่ยวกับความงมงายเพราะว่าคนไทยชอบเรื่องโชคลาภวาสนาความเชื่อพวกนี้นะคะคือเราทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่จิตใจเรา
ครับ ใช่ใช่ อืม
ไม่ต้องไปงมงายต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปแก้ค่ะมาทำตามที่เราสมมุติเราได้เนี้ยพระอาจารย์หนูถูกนะหนูทำตามกำลังหนูนะทำตามที่เราไหวเท่าที่เราทำได้
อืม อืม อืม
แล้วสิ่งที่เราทำอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะทำปุ๊บแล้วเกิดปั๊บเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
บางคนเขาสะสมบุญไว้ตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ยเขายังไม่รู้เลยเขาได้บางทีเขามาขอปุ๊บเขาได้เนี่ยคือเขาสะสมกับพ่อกับแม่นะคะคิดว่าอย่างนั้นทำบุญกับพ่อกับแม่คืออันดับหนึ่งแล้วก็เราก็มาทำบุญเรื่อยๆกับให้ทงให้ทานคนเนี่ยอย่าไปคิดอะไรเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเราจะดีชีวิตก็จะไม่ตกต่ำถึงเราตกต่ำมันก็ต้องมีสักวันต้องมีคนพยุงช่วยเราขึ้นมา
อืม
พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ดูสถานีความเชื่อนะคะ ไม่ได้งมงายอะไรนะคะ แต่ว่าให้เราอ่ะมีที่พึ่งทางใจบ้างบางอย่างเราขาดอะไรไป เราก็มีที่พึ่งทางใจมาขอได้เราก็ดี
ครับ
นะคะ ส่วนคนที่ขอยังไม่ได้ทำบุญไปเรื่อยๆ สะสมบุญไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะดีนะ
ครับ
สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราสักวันหนึ่งงวดนี้ขอปังๆ
อา
ให้ทุกคนรวยๆทุกคนนะคะ ฝากด้วยว่าอย่างงมงายอย่าอะไรมากแต่เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วจะดีนะคะ ให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ งวดนี้
คนดวงเฮงที่วัดดอนใหญ่คนต่อไปจะเป็นคิวของใคร หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ยังไงก็ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสถานีความเชื่อกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า